โย่สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะซ้อมกล้ามเนื้อหลังนะครับ ท่าแรกจะเปิดด้วยท่า T-bar row นะครับ ที่เอาท่า T-bar row มาเปิดก่อนเนี่ย เพราะว่ามันเล่นได้หนัก ในท่าแรกๆนะครับ เราจะยังมีแรงที่เยอะอยู่ก็คือร่างกายเรากล้ามเนื้อเรามันยังสดอยู่นะครับ มันก็จะทำให้เราโฟกัสในท่าแรกเนี่ยได้ดี เพราะฉะนั้นท่าแรกก็ควรจะเปิดด้วยท่าที่เราสามารถที่จะเล่นได้หนักนะครับ ไต่น้ำหนักเหมือนเดิมเลยนะครับ เริ่มจากเล่นเบาๆก่อนนะครับจำนวนครั้งเยอะ แล้วก็ค่อยๆไต่น้ำหนักขึ้นไปนะครับ จนถึงเซตที่หนักที่สุดนะครับ แล้วก็ประคองน้ำหนักนั้นไว้เล่นจนครบ เก้า เซตนะครับ ในท่าที่สองนะครับ จะเล่นท่า Meadow Row นะครับ ท่านี้ก็จะ target พวกกลุ่ม upper back นะครับ แล้วก็ พวกหลังด้านในนะครับ ท่านี้ใช้น้ำหนักที่เบาๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆ control นะครับ เวลา row ขึ้นมาเนาะ เราจะกางศอกนะครับ กางศอกแล้ว row เข้ามานะครับ มันจะเข้าพวก หลังด้านในนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกกลุ่ม upper back ไหล่หลังก็จะโดนด้วยเล็กน้อย แต่ก็จะไม่ได้โดนมากนะครับ พยายาม squeeze นะครับ ดึงเข้ามาจังหวะสุดท้ายนะครับ อยู่อย่างนี้แล้วพยายามบีบหลังให้ได้นะครับ มันจะโดนหลังด้านในเยอะมากๆ พวก upper back นะครับ ท่าที่สาม และก็ท่าที่สี่นะครับ จะเป็นท่า reverse grip pull up นะครับ super set กับท่า pull up จะเล่นต่อกันนะครับ เล่นทั้งหมด ห้า เซตนะครับ ด้วยความที่มันเป็นท่าสุดท้ายนะครับ ก็คือแรงเราเนี่ยจะไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับ ก็คือแรงมันจะไม่ค่อยมีนะครับ มันจะโฟกัสกล้ามเนื้อค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ก็คือการใช้เทคนิค feet assist เหมือนในคลิปที่แล้ว ใครที่ มีบาร์นะครับ บาร์ติดประตูก็สามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับตัวบาร์ลงมานะครับ ให้อยู่นะประมาณสายตาเราหรือช่วงคางเรานะครับ อืม โอเค ประมาณนี้ เห็นไหมว่าบาร์มันจะอยู่ประมาณระดับสายตา ใครที่มีบาร์ดึงข้อติดประตูสามารถปรับตามได้เลยนะ ให้อยู่ประมาณนี้นะ เนี่ยช่วงนี้นะครับ แล้วก็เล่นยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดู โอเค ก็ซ้อมเสร็จแล้วนะครับ เล่นทั้งหมด ห้า เซตนะครับ เล่นสลับกัน ใครจะเล่น reverse ก่อน แล้วค่อยมาเก็บ pull up แยกกันก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็เรื่องขานะครับ จะไว้ด้านหน้านะครับ หรือไว้ด้านหลัง ก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะ ก็เอาไว้ด้านหน้าจะดีกว่านะครับ หลังมันจะไม่แอนมาก พอหลังมันไม่แอนมากเนี่ย มันจะไม่ปวดหลังล่างนะครับ แต่ถ้าจะไว้ด้านหลังอ่ะก็ต้องพยายามเกร็งท้องนิดหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้ลำตัวเรายังคงตรงอยู่นะครับในท่า assist form นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะ stable มันจะมั่นคง มันจะนิ่งนะครับ เราจะโฟกัสกล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ มันเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มนะครับ มือใหม่ที่ยังดึงไม่ขึ้นหรือ โฟกัสกล้ามเนื้อ หลังนะครับ ในท่าดึงข้อไม่ได้นะครับ assist form เนี่ยจะตอบโจทย์มากๆนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เทคนิคในวันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรกันก็ สอบถามแล้วก็มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ